การให้นมลูก เป็นอะไรที่ ทำให้เรา หิวที่สุด เวลาลูกกินนมปุ๊บก็หิวที่สุด bye bye ลูน่า bye bye น่ะ bye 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 เร็ว bye bye ก่อนแล้ว bye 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 เอ้ย ให้ไปให้ไปตึง ตึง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 มีเรื่องแล้ว